ค่ะเราชมบรรยากาศ ทะเลสาบนะคะทุกคนทะเล ค่ะเราชมบรรยากาศ ทะเลสาบนะคะทุกคนทะเลสาบ ที่นี่นะคะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะคะของยุโรปค่ะ ทะเลสาบของที่นี่นะคะจะเชื่อมไปยังประเทศอังการีนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินไปชมบรรยากาศกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในร้านอาหารจะมีที่นั่งให้พวกเราหรือเปล่านะคะ ขับรถมาเที่ยวแล้วก็ไม่ได้จองที่นั่งมาก่อนนะคะ ดูกันนะคะ หน้าร้อนจะเป็นบรรยากาศที่ นั่งกันแบบชิลๆมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะหน้าหนาวอยู่นะคะเขาเลยไม่มีคนมาว่ายน้ำนะคะ มาเดินเที่ยวมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะแต่ว่ายังว่ายน้ำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่ายังหนาวอยู่ค่ะ แต่ทุกคนเห็นน้ำนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าน้ำไม่ลึกเหมือนคุณสามีบอกนะคะน้ำไม่ลึกเลยค่ะ นี่สะพานนะคะ สะพานให้เดินชมบรรยากาศนะคะ ทะเลอัน กว้างใหญ่ของเราค่ะทุกคนเดี๋ยวซูมให้ทุกคนดูกัน รอบๆนะคะของทะเลนะ น้ำจะไม่ใสนะคะทุกคนหน้าร้อนน้ำก็จะไม่ใสค่ะน้ำก็จะขุ่นๆหน่อยๆนะคะ ซูมให้ดูกัน ใครๆนะคะเห็นไหมคะน้ำจะขุ่นๆหน่อยๆนะคะน้ำจะไม่ใสค่ะแต่ว่า น้ำไม่ลึกเลยค่ะ ดูเงียบเหงานะคะทุกคนเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนนะคะวันนี้เนาะ แล้วอากาศก็หนาวด้วยค่ะถ้ามีลมนี่ยิ่งหนาวมากเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมทะเลสาบที่เรียกกันว่า Neusiedlersee นะคะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ รักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ